สวัสดีครับ บ่าวธนสิน channel เด้อครับเด้อห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะ ห่างหายไปโดนหลายมื้อนี้ก็ มาสวนมาสวนหน้าบ้านเนาะครับเนาะ นั่ง รดน้ำจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย รดน้ำผักเนาะ ผักชีได้ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้ใส่ในร้านนั่นล่ะ ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อที่ห่างเหินไปนานเนาะบ่ได้ลงคลิปเป็นเดือน สองสาม เดือนพุ่นละ มื้อนี้ก็ อ่า ตั้งใจสิเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าเฮานี่ละ รดน้ำรดน้ำเพิ่นว่า ทั้งนี้ก็จะเป็นอ่าแปลงปลูกเก่าแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แปลงปลูกเก่านี่ อ่า งามแล้วกินได้แล้ว เนี่ยกินได้แล้ว อันนี้เป็นแปลงปลูกใหม่เนาะ แปลงปลูกใหม่เพื่อทดแทนว่าตัวนั้นอ่าพอตัวนั้นกินหมดแล้วก็ ตัวนี้ก็คือลงต่อเลยเพิ่นว่า ตัวนี้อัน เลยรับประทานต่อเลยเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมานะพี่น้องเนาะ ว่าจะเฮารดน้ำซุมื้อซุมื้อเนาะแต่ว่าช่วงนี้ปลูกผักชีก็โอเคอยู่ครับ มันจะขึ้นง่ายเนาะ นี่ล่ะชีวิตของบ่าวธนสิน channel เนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลาย ตั้งใจเฮ็ดอยู่ดอกคลิปนั่น เบิ่งให้แน่เด้อ ฝากผู้ที่ติดตามให้แน่ครับเป็นช่องใหม่ของธนสินเนาะครับของบ่าวธนสิน channel เพิ่นว่า ถึงเฮ็ดช่องยังบ่มีผู้ติดตามหยังดอกขาดผู้ติดตามหลายอยู่ยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หยังดอกครับ ฝากเป็นอ่าไว้ในอ้อมใจเลยของอันพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆในทุกคนในเด้อ นี่ล่ะ ผักชีเฮาก็เริ่ม ถามว่ารับประทานได้บ่รับประทานได้ เอาเอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเป็นช่องใหม่ของบ่าวธนสิน channel เนาะครับเนาะฝากไว้ในอ้อมใจในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ วาย